ข้อคิดจากอึ่งอ่างผู้อยากเป็นเจ้าป่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่มีแม่น้ำไหลผ่านและต้นไม้สูงใหญ่ มีอึ่งอ่างตัวหนึ่งชื่อว่าอึ่ง มันเป็นอึ่งอ่างที่แสนขยัน และมีความฝันยิ่งใหญ่ ข้าจะเป็นเจ้าป่า อึ่งประกาศกับเหล่าสัตว์ตัวน้อย ถ้าสิงโตเป็นได้ข้าก็ต้องเป็นได้ สัตว์ต่างๆได้ยินแล้วก็หัวเราะกันยกใหญ่ ต่างพากันพูดว่า เจ้าเป็นอึ่งอ่างตัวเล็กๆ จะไปเป็นกษัตริย์ได้ยังไง แต่เจ้าอึ่งอ่างไม่ยอมแพ้มันเริ่มต้นฝึกหนัก เพื่อพิสูจน์ตัวเองจากบทเรียนต่อไปนี้ บทเรียนที่ 1 ฝึกความแข็งแกร่งเหมือนช้าง อึ่งอ่างพยายามแบกท่อนไม้ขนาดใหญ่เหมือนช้าง แต่มันตัวเล็กเกินไป พอพยายามยกไม้ขึ้นโปก ไม้หล่นลงมาทับตัวมันแบนแต๊แต่ อุ๊บ ใครช่วยข้าที อึ่งร้องลั่น แต่เหล่าสัตว์ต่างส่ายหน้า เจ้าทำเกินตัวไปแล้วอึ่ง บทเรียนที่ 2 ฝึกกระโดดสูงเหมือนจิงโจ้ อึ่งอ่างมองดูจิงโจ้กระโดดอย่างสง่างามมันคิดว่า ถ้าข้ากระโดดสูงได้ ข้าจะดูแข็งแกร่ง มันฝึกกระโดดทั้งวันทั้งคืนในที่สุด มันสามารถกระโดดได้สูงมาก แต่ทันใดนั้น วูบ เหยี่ยวตัวใหญ่โฉบลงมาจับอึ่งอ่างขึ้นไปบนฟ้า ช่วยข้าด้วย ข้าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอาหารของเจ้า อึ่งร้องลั่น โชคดีที่มันตัวเล็กและลื่น จึงหลุดจากกรงเล็บเหยี่ยวมาได้ อึ่งอ่างร่วงลงมากลางโคลน บึก อึ่งอ่างเปรอะเปื้อนไปทั้งตัว บทเรียนที่ 3 ฝึกคำรามร้องเหมือนสิงโต อึ่งอ่างเห็นว่าสิงโตมีเสียงคำรามที่ทรงพลังมัน จึงพยายามร้องให้ดังกึกก้อง อากอากอาก แต่แทนที่จะเหมือนสิงโตมันดันไปปลุกเสือตัวใหญ่ที่นอนอยู่ใกล้ๆ ใครกล้าทำให้ข้าตื่น เสือคำรามลั่น อึ่งอ่างรีบกระโดดหนีสุดชีวิต จนสุดท้ายก็รอดหวุดหวิด บทเรียนที่ 4 ตัวใหญ่เพื่อความน่าเกรงขาม อึ่งอ่างคิดว่าถ้าข้าตัวใหญ่เหมือนวัว ข้าจะดูมีอำนาจ มันกินเข้าไปเรื่อยๆจนพองตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้าย ปุ้ง อึ่งอ่างระเบิดตัวเองจนกลายเป็นลูกบอลลมกลิ้งไปมา บทเรียนที่ 5 ศึกษาหาความรู้จากปราชญ์ประจำป่า อึ่งอ่างไปหาปราชญ์ประจำป่า เพื่อขอคำแนะนำ แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าเป็นกิ้งกือที่พูดไม่ได้ ท่านปราชญ์ ท่านจะช่วยข้าได้ไหม กิ้งกือแค่กระดิกตัวไปมาอึ่งอ่างมองอย่างสิ้นหวัง แล้วพูดว่าข้าช่วยตัวเองดีกว่า หลังจากเจ้าอึ่งอ่างพิสูจน์ตัวเองอยู่นาน เหล่าสัตว์เห็นความพยายามของเจ้าอึ่ง จึงได้ช่วยกันโหวตเลือกให้อึ่งอ่างเป็นเจ้าป่า อึ่งอ่างได้เป็นเจ้าป่าจริงๆแต่ หลังจากความพยายามทั้งหมดอึ่งอ่างได้รับเลือกเป็นเจ้าป่า แต่เป็นเจ้าป่า ของฝูงกบและอึ่งอ่างตัวอื่นๆนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าคิดไว้อึ่งอ่างคร่ำครวญ สุดท้ายอึ่งอ่างตัดสินใจลาออกจากการเป็นเจ้าป่าของกบและอึ่ง มันหันมาเปิดร้านขายน้ำเต้าหู้แทน นี่สิชีวิตที่ข้าต้องการ อึ่งอ่างกล่าวขณะเสิร์ฟน้ำเต้าหู้ให้ลูกค้าด้วยรอยยิ้ม บทเรียนจากอึ่งอ่าง อึ่งอ่างเรียนรู้ว่า ความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องอยู่ในขอบเขตของตนเอง การเป็นตัวของตัวเองและทำสิ่งที่เหมาะสมกับเราคือสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และแล้วอึ่งอ่างก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในร้านน้ำเต้าหู้ของมันตลอดไป